สวัสดีค่ะ มาฝากช่องกัน ข้อยอะเฮ็ดไปซุอันนั้นล่ะ เฮ็ดไปซุฟีลว่ามันสิเป็นสไตล์ใด เอา <laughs> ผู้ใดมักฟังสไตล์ข้อยก็มา มา ก่อนอื่นก็ฝากช่องแหน่เด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อย มาเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นตาหลือโตนเจ้าของเรื่อง ก็คือว่า เพิ่นอาศัยอยู่เมืองนอกเด้ เป็นแฟนกันเนี่ย 2 ปีกว่า เพิ่นเลยแต่งงานกัน แล้วเพิ่นก็ไปอาศัยอยู่อเมริกา ตอนแรกอะผู้หญิงก็คือไปว่า เพิ่นก็ไปทำงาน อยู่นำกัน 3 ปี ผู้หญิงเลยท้อง น้องเจ้าของเรื่องนี่ท้อง พอท้องแล้วก็เลยก็ไปเฮ็ดงานปกติอยู่ ท้องนี่ประมาณ 7-8 เดือนแหละ สิเข้า 8 เดือน ก็เลยอยู่บ้าน ก็เลยรอคลอดน่ะ ทีนี้สามีเพิ่นนี่ ก็เลยบอกว่า ต่อไปนี้เธอบ่ต้องทำงานแล้วล่ะ มาเลี้ยงลูกซะ เรื่องการเงินการหยังเพิ่นโอเคเด้ เพราะว่าผัวเพิ่นน่ะมีธุรกิจของเจ้าของ ธุรกิจเล็กๆ แต่ว่ามันก็เลี้ยงโตได้จั่งซี้นะ แล้วก็เอามาเว้าโดยพื้นฐานว่าครอบครัวนี้ ปกติผู้ชายนี่จะเป็นคนติดเมีย โตผู้ชายอายุ 36 ผู้หญิงอายุ 32 เวลาเพิ่นไปหยังเพิ่นจะไปนำกัน แล้วก็ผู้ชาย สามีของน้องนี่ จะมีหมู่สนิทกันแต่น้อยๆ อยู่สองคน ไปไสเขาจะไปนำกัน เขาจะเรียนนำกันจนจบมหาลัย เขาสิมักไปเที่ยวกันแบบว่า ไปล่าสัตว์ ไปตกปลา ไปขี่จักรยาน เขาจะมักไปนำกันตลอด แล้วก็คนหนึ่งอะเขาจะมีรถบ้าน แล้วก็มีผู้สาวเด้ บ่แม่นเมียเด้ ผู้สาว แล้วก็อีกคนหนึ่งอะ เขาจะเป็นโสด ทีเนี้ย เวลาเขาไปไสมาไสนี่ เวลาไปปาร์ตี้ ไปแอดเวนเจอร์ ไปเดินป่าจั่งซี้ สามีน้องก็จะเอาน้องไปนำ ทีนี้พอน้องท้อง น้องก็จะไปบ่ได้เนาะ เขาจะไปกันแต่กี้บางทีอะ สมัยก่อนเขาจะไปอาทิตย์ละเทื่อ พอต่อมาเขาก็ คือเดี๋ยวนี้ก็ไปเดือนละสองเทื่อ เดือนละเทื่อก็แล้วแต่ ทีเนี่ยพอน้องท้องใหญ่ใกล้คลอดก็ น้องก็แบบหลิโตนแฟนเนาะว่าเขาเฮ็ดงานหนัก น้องก็อนุญาตให้แฟนว่าไปสังสรรค์กับหมู่ แล้วซึ่งบางทีอะ ผัวก็จะไปนอนค้าง เว้าถึงสมัยแต่กี้กับน้องนำกันเด้ ก็สิไปนอนค้างนำเขา ไปเทื่อละคืนสองคืนแล้วก็กลับมา ซึ่งทุกคนก็สนิทกันหมด บัดนี้ก็เรื่องก็ดำเนินมาจนว่าน้องคลอด ลูกได้ปี ได้กำลังย่างแหม 10 เดือน 11 เดือนกำลังหัดย่าง น้องก็อนุญาตให้ผัวแบบว่าไปจอยกับหมู่ตลอด ซึ่งน้องโชคดีมาก น้องว่าลูกชายน้องอะเป็นเด็กที่ว่าเลี้ยงง่าย อารมณ์ดี บ่งอแง น้องก็เลยแบบว่า เออ ผัวกลางคืนผัวสิไป ผัวก็ไป เธอจะค้าง เธอจะค้าง น้องบ่มีปัญหาแหม พอทีนี้มีมื้อหนึ่งว่าซั่น ลูกชายนี่น้องก็เฮ็ดอาหารให้ลูกอยู่ ลูกชายน้อง น้องก็เลยให้ลูกอะเบิ่งโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ เออ แม่น เล่น iPad ปกตินี่น้องก็สิฮู้รหัส iPad ของผัว รู้รหัสนั่นนี่ ผัวก็รู้ของน้อง แต่ว่าเขาจะบ่เคยยุ่งเกี่ยวโทรศัพท์หรือว่า iPad กัน ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ ผู้ชายอันของน้องน่ะ ผัวน้องน่ะบอกว่าสิไปหาหมู่ น้องก็เออออกไปเลย ก็ถามแต่ผัวว่าจะค้างหรือบ่ค้าง ผัวเลยบอกว่าบ่แน่ใจ แต่จะค้างก็จะบอก ก็โอเค เมียก็บ่ว่าหยัง เพราะเขาใช้ชีวิตจั่งซี้เนาะ พอไปปุ๊บ เจ้าของก็เลี้ยงลูกตามปกติ เลยเฮ็ดอาหารให้ลูก ลูกก็นั่งไถ iPad ไป ก็เป็นการ์ตูนนั่นนี่แหละ เด็กน้อยเนาะ มือก็บ่อยู่ซื่อๆ หมู่เจ้าคิดเบิ่ง เขาก็เฮ็ดแต๊บๆ ตามประสาเขา น้องก็เลยได้ยินแบบว่า หูอะ ได้ยินเป็นเสียงแบบว่า คือจั่งแบบคนมีอิหยังกันแหม มีความสัมพันธ์กัน น้องก็เลย เอ๊ะ หยุดฟังว่ามาแต่ไส น้องก็เลยย่างไปเบิ่งอยู่ iPad น้องเห็นน้องก็ เอ้า มันเป็นแบบว่า เป็นคลิปแนวนั้นล่ะ น้องก็บ่ได้ตกใจหยัง เพราะว่าโตลูกเขาน่ะ ฮ้องก็ 10 เดือนกว่าจะ 11 เดือน ซึ่งมันแบบ มันน้อย มันน้อยเกินไปที่จะรับรู้เรื่องนี้ น้องก็เลยบ่ได้สนใจ น้องก็เลยจับมา ก็ว่าสิเลื่อนอื่น บัดนี้ เอ้า ตอนแรกอะ ไปเห็นหน้าผู้ชาย น้องเลยว่าคุ้นๆ ไปเบิ่ง มันเป็นหมู่ของผัวแหม น้องก็เลยเบิ่ง ก็เลยเบิ่งที่ว่าเรื่องต่อไป เอ้า ในคลิปน่ะ มีผัวเจ้าของ มีหมู่ผัวอีกสองคนแบบ แม่น ผู้ชายกับผู้ชาย แล้วน้องก็เลื่อนไป น้องก็หาเบิ่งอีก มันเป็นบางอันก็มีเป็นผู้สาวของที่ข้อยบอกน่ะ หมู่เขาคนหนึ่งมีผู้สาว บางคลิปก็เป็นคือ ผู้ชายอะสาม ผู้หญิงหนึ่งจั่งซี้นะ น้องก็แบบ เอ้า ผู้ใดก็ไปบ่เป็นคือกันล่ะ เห็นจั่งซี้ ก็บ่ปาก บ่โวยวาย บ่โทร บ่หยัง ก็รอจนว่าผัวกลับมา เจ้าของก็แบบว่า พอผัวกลับมา ผัวจะมากอดมาหอม น้องก็แบบออกอาการเลยแหม ตอนแรกผัวก็บ่เอะใจดอก พอประมาณอยู่ 3 มื้อ ผัวก็เลยมาถามว่า เธอเป็นอิหยัง มันเกิดอิหยังขึ้น เล่ามาสิ อิหยังซี้นะ พอเว้าจั่งซั้น เมียก็น้ำตาไหลโฮเลย ปล่อยโฮเลย ก็โยนไอแพดให้ผัว พอส่ำนี้ล่ะ ผัวก็ยืน โทษจ้ะ ผัวก็ยืนอึ้งไปปึ๊บหนึ่ง ผัวก็แบบหน้าเสียเลย ผัวก็เลยแบบขอโทษเมีย เมียก็เลยบอกว่า เล่ามาให้หมด มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นจั่งซี้นะ ผัวก็เลยเว้าว่า ตอนมันเกิดครั้งแรกก็คือ เขาเมากัน เมากันแล้วก็แบบว่า ก็เลยเกิดอาการอยากลองแหม พออยากลองแล้วทีนี้มันก็แบบติดใจแหม แล้วก็น้องก็เลยถามว่า แล้วผู้หญิงล่ะ แฟนของ น้องก็เว้าชื่อนั่นนะ แฟนของ ดว น่ะแหม ว่าเป็นจั่งใด คือได้มาในนี้ ฝรั่งก็เลยบอกว่า ตอนแรกอะ ผู้หญิงเขาก็ช็อกคือน้องล่ะ รับบ่ได้ แต่ไปๆ มาๆ เขาก็ทำใจแหม เพราะว่าเขาก็บ่อยากเลิกกับแฟนเขา ก็เลยแบบปล่อยจอยนำกัน แล้วก็ผัวน้องก็กอดน้องว่า ฉันบ่อยากเสียเธอไป ฉันอยากเป็นครอบครัว ได้โปรดเธออย่าทิ้งฉันไปจั่งซี้นะ น้องก็ มันก็ผิดกันคักอยู่ แต่บัดนี้น้องก็เลยว่า น้องก็เลยเลือกว่า น้องจะอยู่ต่อไป แต่ว่าความสัมพันธ์กันฉันผัวเมียนี่คือบ่มี แต่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก แล้วก็ผัวน้องนี่ขอร้องว่าอย่าบอกทางครอบครัวเขา แล้วอิหยังเขาจะยอมหมดทุกอย่าง น้อง อันนี้ก็คือน้องเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆ เพราะว่าน้องว่า บางคนอาจจะมองว่าน้องโง่ น้องขี้ร้าย เป็นหยังคือยอมเขา ฟ้องเลยจั่งซั้นจั่งซี้ น้องก็เลยคิดว่า น้องอะยอมเป็นแบบนี้เพื่อว่าสิรักษาสถาบันครอบครัวไว้ โตผัวน้องอะ น้องว่าดีเด้ เขาดี ถ้าว่าตัดเรื่องนี้ไป เขาดีทุกอย่างเลย หนึ่ง ซึ่งแบบว่าเขาเป็นผู้ชายที่ว่าบ่เจ้าชู้ เขาใส่ใจเมียตลอด เมียกับลูกอยากได้หยังที่ว่ามีความสุข เขาเฮ็ดให้ได้หมดแหม แล้วเขาอยู่นำกันนี่เขาบ่เคยผิดกัน เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เขามีเรื่องนี้ล่ะ แล้วน้องก็เลยว่า บางทีเราก็ต้องยอมแบบว่า ยอมบางอย่างเพื่อที่จะได้บางอย่าง บางสิ่งบางอย่างมาจั่งซี้แหม อันนี้น้องก็คือเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆ น้องว่าบางคนถ้าเกิดเหตุการณ์คือน้องนี่ก็แบบ ให้แบบว่าชั่งใจแหม ให้ทำใจให้ชั่งใจว่า เจ้าของจะเลือกแบบชีวิตจั่งใด ไปในแนวทางจั่งใดจั่งซี้นะ สำหรับน้อง น้องเลือกที่ว่าจะรักษาสถาบันครอบครัวไว้ น้องอยากมีว่าพ่อแม่ลูกแหม น้องอยากเห็นลูกเติบโตขึ้นไปนำกัน เดี๋ยวนี้น้องก็อยู่นำกันแบบว่าเป็นเพื่อนกัน เอา อันนี้ก็มาเว้าฟังซื่อๆดอก หมู่เจ้าก็ฝากช่องนะจ้า กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ บ่ต้องด่าน้องเด้อ เพราะว่าน้องเขาแฮปปี้ มันเป็นชีวิตครอบครัวเขา บ่ต้องประชดเขา เขามักจั่งซี้แหม เขาเลือกที่จะรักษาครอบครัวเขาไว้ เอาจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า